หนังภาคนี้เนี่ยมันควรเป็นท่อนสุดท้ายของภาคสองครับ มันไม่ควรจะต้องเป็นหนังแยกอีกเรื่อง นี่คือความรู้สึกหลังจากที่ผมดูรอบสื่อของ Avatar Fire and Ash นะฮะ อวตารอัคคีและธุลีดินในระบบ ทรี ดี เอช อาร์ เอฟ หรือ เอช เอฟ อาร์ สักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ High Frame Rate ละกัน อันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเขาเนาะ มันจะแบบ frame rate มันจะต่อต่อวินาทีมันจะเยอะมากยิ่งขึ้น ภาพมันก็จะ smooth มากยิ่งขึ้น บวกกับความเป็น ทรี ดี เข้าไปอีกก็เป็นแบบเทคโนโลยีขั้นสูงสุดที่ทางคาเมลอนดิสนงดิสนีย์พยายามจะสรรสร้างให้อวตารมันมีความพิเศษมากขึ้นกว่าความเป็น ทรี ดี ซึ่งสาเหตุที่เขาต้องทำแบบนี้ก็ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ ว่าภาคนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณดูภาคหนึ่งมาภาคสองเนี่ยภาคหนึ่งเราจะได้เรียนรู้อ่าเผ่าป่าเป็นไงใช่ไหมอ่ามีขับเครื่องบินมีวัฒนธรรมต่างๆ มา The Way of Water คุณได้เรียนรู้เกี่ยวกับเผ่าน้ำปุ้งปังปุ้งปังมีตัวทาลูนปลาวงปลาวาน วัฒนธรรมใต้น้ำบลาบลาบลาอะไรของเขา มันคือสิ่งใหม่วัฒนธรรมใหม่ ภาคนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าดูตัวอย่างรู้สึกว่า เอ้ย เดี๋ยวเราจะได้เจอพวกพี่ลมเขา เดี๋ยวเขาต้องมีวัฒนธรรมลมปึ้งปังปึ้งปัง เฮ้ย เดี๋ยวเขาต้องมีวัฒนธรรมไฟ เราต้องเจอกับวัฒนธรรมไฟปังปึ้งปังความคิดเห็นวัฒนธรรมไฟเป็นยังไง นี่คือสิ่งใหม่ที่ภาคนี้จะแนะนำ ผมบอกคุณตรงๆนะครับ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยครับ คือ คือไอ้เผ่าลมเนี่ย เจอกันประมาณ ผมไม่แน่ใจถึงสิบนาทีหรือเปล่า แล้วไม่เจอกันอีกเลย ส่วนเผ่าไฟเนี่ย <laughs> มันไม่เรียกวัฒนธรรมอ่ะ มันเรียกแบบว่าบ้านกูไฟไหม้กูเลยไปเป็นโจรอ่ะ <laughs> นี่หรอวะ คือแค่นี้ ผมไม่รู้ผมดูอยู่ผมแบบ ไอ้เหี้ย แปลกใจหนึ่งแล้วคิดว่าเอ้ย คุณไม่มีเวลามาเล่าสองอันนี้ เขาต้องไปที่ฉากแอคชั่น ซึ่งฉากแอคชั่นหนังเรื่องนี้แม่งเยอะจริง แบบโหสู้กันไม่หยุดเลย ปึ้งปังตรงนี้สู้ไล่ล่าไล่ฟันระเบิดโหไล่ล่ากันตลอดเวลา แต่ถามว่าเฮ้ย มันมีแอคชั่นใหม่ที่เราไม่เคยเห็นไหมวะ มันมีอะไรใหม่ที่เรารู้สึกน่าตื่นเต้นไหมวะ อุ้ยภาคหนึ่งเราเห็นแบบขี่มังกรโหตื่นเต้น ภาคสองมีตัวในน้ำน้ำสู้กันในน้ำปุ้งปังปุ้งปังในน้ำ ภาคนี้ไม่มีครับ ก็คืออ่ะถ้าคุณเคยเห็นมันขี่มังกรภาคที่แล้วยังไง ภาคนี้มันก็ขี่แบบนั้น ขี่แบบนั้นเลย วู้บ้าวู้บ้าแบบเดิม คุณเคยเห็นมันขับในน้ำยังไง อีตัวปลาวาฬมันว่ายน้ำยังไงในภาคที่แล้ว มันก็ว่ายน้ำอย่างนั้น แล้วยังไงไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าภาคเนี้ยปลาแม่งน้อยลงด้วย ผมก็แบบเฮีย เอางี้เลยเหรอวะ คือมันแบบทุกทุกอย่างมันแบบเหมือนเดิมไปหมดอะ หรือแม้กระทั่งฉากหลังของเรื่องราวอะคือคุณคิดว่าเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องไปที่ใหม่ไปสถานที่ใหม่ไปแบบไปเจอคนใหม่ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆไปเจอ background ใหม่ๆภาคแรกในป่าภาคสองอยู่ในน้ำภาคสามจะไปที่ไหนล่ะภาคสามก็คือวนกลับในน้ำในป่าเมืองผู้ร้ายเอ้า ก็เหมือนภาคที่แล้วเลยสิใช่ครับก็เหมือนภาคที่แล้วเลยแล้วฉากที่คุณเห็นว่าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมันต้องไปบ้านอีไฟเดี๋ยวต้องไปเจอบ้านอีไฟไปดูวัฒนธรรมบ้านอีไฟฉากบ้านอีไฟก็คือฉากเดียวกับที่อยู่ในตัวอย่างอะถ้าคุณเห็นบ้านอีไฟในตัวอย่างก็มีแค่นั้นไม่ได้มีมากไปกว่านั้นไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่อลังการมากมายอะไรทั้งสิ้นไม่มีมีแค่นั้นแหละให้ดูแค่นั้นแหละแล้วมันจะเหลืออะไรให้เล่าหนังเรื่องนี้มันคือเป็นท่อนสุดท้ายของ The Way of Water จริงๆครับอะไรที่เขาเคยปูไว้ใน The Way of Water อะแม่งงอกมาจบในหนังภาคนี้ทั้งหมดเรื่องของ Spider จบลงยังไงเรื่องของอีอีลูกสาวที่แบบว่าไม่ไม่ปกติที่คิดว่าตัวเองไม่ปกติหน่อย story ของตัวละครของน้องชายจะเป็นยังไงต่ออ่ะชีวิตจะเป็นยังไงต่อหลังจากมีการสูญเสียในภาคแรก blah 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 อะไรมันเป็นมันเป็นท่อนจบตรงตรงนั้นเพียงแต่ว่าไอเนื้อหาตรงเนี้ยในเชิงของเรื่องราวอ่ะผมว่ามันไม่เยอะพอที่จะเป็นหนังสามชั่วโมงผมมีความรู้สึกว่าหลายช่วงของหนังอ่ะมันยืดเยื้อแล้วแล้วเอาฉากแอคชั่นมาใส่ลงไปแทนซึ่งถามว่ามันเป็นฉากแอคชั่นที่ดีไหมมันเป็นฉากแอคชั่นที่ดีครับดูได้เพลินๆดูได้สนุก มหัศจรรย์ในระดับของการเป็นฉากแอคชั่นแต่มันซ้ำซากไง มันซ้ำซากมันไม่ได้เป็นแบบอย่างที่เราเคยเห็นมาก่อนหลายฉากอะถูกทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นภาพซ้ำจากภาคที่แล้วด้วยซ้ำเหมือนภาคที่แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก็ต้องการให้มันเกิดภาพซ้ำอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันไม่ช่วยคนดูสนุกคนดูรู้สึกว่ามันซ้ำซากคุณดูเพิ่งดู The Way of Water มาหรือเปล่าคุณเลยรู้สึกว่ามันซ้ำซากผมบอกกับทุกคนนะครับหนังเรื่องนี้เรียกร้องให้คุณดู The Way of Water นะครับหนังเรื่องนี้คาดหวังให้คุณดู The Way of Water เลยเพราะว่าเนื้อหามันต่อกับ The Way of Water แบบคุณจำตัวละครผู้หญิงได้ไหมผู้หญิงที่ท้องอยู่เป็นเมียของเผ่าเผ่าปะการังเผ่าน้ำอ่ะในหนังเรื่องนี้แม่งยังท้องอยู่เลยอ่ะคือในเรื่องมันผ่านไปเหมือนเป็นแบบไม่ถึงสัปดาห์เลยมั้งคือเหมือนกับตัวละครมันแบบเรื่องราวมันแบบเกิดต่อเนื่องกันขนาดนั้นแล้วหนังไม่ได้มีการ recap ไม่ได้มีอะไรเลยคือเรื่องราวมันเดินต่อจากนั้นเลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหนังอ่ะคาดหวังเว้ยว่าให้คนดูต้องดู The Way of Water มาก่อนเพื่อจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการมาแนะนำตัวละครไม่มีการบอกว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ไม่แนะนำไอ้ปลาวงปลาวาฬปลาวาฬมาจากไหนอีนี่มีพลังได้ยังไงไม่มีการเล่านะเว้ยคือเล่าต่อเหมือนเป็นเหมือนเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นเรื่องเดียวกันกับภาคที่แล้วเลยอะเพียงแต่ว่าน้ำเยอะมากแบบ story คือประมาณเนี้ยและน้ำที่เหลือเป็นฉากแอคชั่นเป็นนู่นนั่นนี่ซึ่งก็เป็นฉากแอคชั่นที่ทำได้ดีแต่ซ้ำซากผมสนุกนะผมสนุกอยู่ประมาณที่แบบเป็นฉากแอคชั่นแล้วรู้สึกสนุกเลยคือตอนเอา ตอนตอนที่มันมีสามฝ่าย ในเรื่องมันจะมีปกติในเรื่องนี้มันจะมีอยู่สองฝ่ายเสมอใช่ไหมเผ่ามนุษย์แล้วก็เผ่านาวีมันสู้กันจะมีแต่จะมีช่วงหนึ่งในเรื่องเนี้ยที่มันจะมีสามฝ่ายเว้ยมันจะไม่ใช่เป็นแบบมันจะเป็นแบบเขากึ่งกึ่งสามก๊กมันก็เลยบีบให้ตัวละครบางตัวที่เกลียดกันไม่ถูกกันแม่งต้องมาผจญภัยด้วยกันโอ้โหช่วงนั้นสำหรับผมแม่งคือมันมากคือไม่รู้ว่าใครใครมันจะแบบทรยศกันเมื่อไหร่อ่ะ story มันจะทรยศกันเมื่อไหร่มันจะเอาชนะกันเมื่อไหร่มันจะทำกันได้ยังไงมันจะแบบหุยมันจะหักหลังกันไหมมันจะต้องสู้กันตอนนี้เลยไหมหรือมันจะยังไงต่อผมรู้สึกว่าช่วงนั้นของหนังอ่ะเป็นช่วงที่สนุกมากแต่มันก็จะมีอยู่ประมาณแบบแค่ประมาณสิบนาทีของเรื่องที่เหลือมันก็จะเอาตัวละครแยกกันไปแต่ละฝั่งแยกฝ่ายกันปึ้งปังปึ้งปังมันก็เลยเกิดมีความรู้สึกว่ามันเป็นหนังแบบดูได้เรื่อยๆด้วยงานภาพที่สวยงานภาพที่มหัศจรรย์งานภาพที่แบบเราหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอ่ะงานภาพ ซี จี ระดับนี้โลกแพนโดล่าแบบนี้มันไม่มีหนังเรื่องอื่นที่จะขี่มังกรมุดน้ำมีหุ่นยนต์ไซไฟอะไรต่างๆแล้วงานสร้างเร็วเนี่ยมันไม่มีอีกแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เรา enjoy กับหนังเรื่องนี้ตลอดเวลาสามชั่วโมงสิบห้านาทีของมันเลยคือการ enjoy กับความยิ่งใหญ่อลังการและงานภาพที่แบบโหดเหี้ยมอำมหิตมากๆของมันแต่ความสนุกในการเจอความแปลกใหม่ไม่มีและไอ้เทคโนโลยีล่าสุดอะไอ้ high frame rate ของมันอะผมพูดตรงนะผมไม่ชอบคือ ทรี ดี ผมชอบนะเพราะผมดู The Way of Water ที่บ้านก่อนไปดูเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ทรี ดี มันทำให้แบบภาพมันป๊อปอะตัวละครมันป๊อปขึ้นมามันทำให้แบบทุกอย่างดูดี ทรี ดี ผม happy ผมโอเคแต่อี high frame rate อะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเหมือนดูวิดีโอเกมเว้ยมันเหมือนแบบมันไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะเพราะสิ่งที่อวตารแข็งแกร่งมากที่สุดเลยคือการทำให้ภาพที่เราเห็นตรงหน้าแม้ว่าจะเป็นเอเลี่ยนที่แบบหน้าตาดูแบบเหนือจริงสุดๆเลยแต่ว่าเนื้องานอ่ะมันดีมากจนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะแต่เรื่องนี้พอเป็น high frame rate ปุ๊บที่มันขยับตัวแบบเร็วกว่าปกติให้เรารู้สึกว่ามัน smooth มากกว่าปกติมากกว่าภาพในตาเรามันทำให้เวลาที่ตัวละครต่อสู้กันภาพกว้างๆภาพห่างๆหรือบางทีแบบเคลื่อนไหวเร็วๆอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแม่งเหมือนวิดีโอเกมเรารู้สึกว่าเอ้ากลายเป็นว่าแทนที่มันจะรู้สึกว่ามันแปลกเท่มันกลายรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันมันไม่จริงมันรู้สึกว่ามันไม่จริงไปซะอีกคือถ้าซูมใกล้ๆเห็นเนื้อหนังหน้าหนังอะผมรู้สึกว่าจริงอยู่นะแต่เวลา move เคลื่อนที่บินวนกันอะเฮ้ยทำไมมันรู้สึกเป็นวิดีโอเกมวะมันไม่รู้สึกว่าเป็นอวตารแบบภาพก่อนๆที่เรารู้สึกว่าทุกทุกวินาทีมันเป็นเรื่องจริงอะแต่ด้วยเทคนิคเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันดึงผมออกจากการเป็นแบบการลุ้นฉากต่อสู้แล้วรู้สึกเหมือนดูเหมือนดูวิดีโอเกมอะความสมจริงที่อวตารสองภาคที่แล้วเคยทำได้โอ้โหกลายว่าผมถอยออกมาเลยอะผมแบบเฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมกูไม่กูไม่อินตรงนี้ด้วยเทคนิคนี้นะแต่อันนี้พูดแบบยังไม่ได้ไปดูแบบเวอร์ชั่นธรรมดานะอันนี้ด้วยความที่ว่านี่เป็นครั้งแรกแล้วดูเป็น ทรี ดี ไอ้ High Frame Rate ด้วยเพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นปัญหาที่ ซี จี ก็ได้ เดี๋ยวว่ากันอีกที แต่ความรู้สึกว่ามันน่าจะเกิดการจากการที่มันเคลื่อนไหวแบบเร็วๆแบบนี้ ถ้าใครไปดูแบบธรรมดาหรือจะหาเวลาดูธรรมดาเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแล้วกันว่ามันเป็นที่ high frame rate หรือมันเป็นที่ธรรมดา แต่ในความรู้สึกคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันส่งผลเสียมากกว่าส่งผลดีผมผมไม่ชอบ ผมว่าผมรักแบบธรรมดามากกว่าแบบเคลื่อนที่แบบปกติมนุษย์ที่ชินสายตามากกว่าไม่ต้องแบบ ไม่ต้องท่ายากก็ได้อะคือผมรู้สึกว่าถ้ายากมันมันมันอาจจะต้องเล่นอะไรแบบโลกในเกมที่มันจะแบบโลกแห่งจริงโลกแห่งเกมอะไรเงี้ยให้มันรู้สึกได้ แต่ถ้าแบบจะเอาทั้งเรื่องเป็นแบบเนี้ยตลอดเวลาแบบนี้แล้วคุณเป็น ซี จี ที่แบบเชื่อได้ยากอยู่แล้วมันมันก็ยิ่งรู้สึกแปลกประหลาดไปซะอีก ระหว่างทางของหนังอะผมผมก็ enjoy ไปได้เรื่อยๆตั้งแต่ต้นจนจบเนาะด้วยงานภาพด้วยอะไรมันก็แบบพอดูได้อะแต่ที่ผมไม่ชอบจริงๆเลยคือองค์ปิดของหนัง ผมรู้สึกว่าองค์ปิดของหนังมันมันซ้ำซากครับ มันซ้ำซากแบบสุดๆเลยอะ่ะ มันคือเอาไคลแม็กของภาคหนึ่งมาผสมไคลแม็กกับภาคสองเอามารวมกัน เอามาแปะมาผสมมา mix มาวนรวมกันอ่ะ คือถ้าคุณเคยเห็นมังกรในภาคหนึ่งมันใช้วิธีการอะไรจัดการกับกองทัพเครื่องบินที่บินมาถล่มบ้านมัน ภาคนี้ก็เป็นแบบนั้น วิธีการเดียวกันวิธีคิดเดียวกัน เคยเห็นภาคสองมันใช้วิธีการอะไรที่จัดการกับกองเรือ ภาคนี้ก็ทำแบบนั้น ไม่ได้ต่างกันเลย คือเหมือนกับภาพของภาคที่แล้ว กับภาคหนึ่งก๊อปปี้มาแล้วก็ place มาอยู่ในไคลแม็กของหนังเรื่องนี้ แล้วเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้หนังเรื่องนี้ โดนจับบ่อยมาก คือภาคที่แล้วมันโดนจับไอ้นี่โดนจับไอ้โน่นไอ้โน่นโดนจับไอ้นี่ ภาคนี้ทั้งเรื่องไอ้ไอ้นี่โดนจับไอ้นี่ไอ้นี่โดนไอ้นี่คนนี้จับ คนนี้โดนคนนี้จับ คนนี้โดนคนนี้จับอ่ะเดี๋ยวจับไอ้นี่พอจับไอ้นี่ไอ้นี่ขอโดนจับไปแทน พอโดนจับไอ้นี่โดนจับคือแล้วทั้งเรื่องก็คือใครโดนจับอีกคนก็ไม่ช่วย ใครโดนจับอีกคนก็ไม่ช่วย ใครโดนจับอีกคนก็ไม่ช่วย คือมันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ผมก็ดูหนังผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยนี่เรากำลังเห็นจุดอ่อนของคาเมรอนหรือเปล่าวะ เพราะหนังที่แกทำส่วนใหญ่อะมันจะเป็นหนังที่มันมีความจบในภาคเดียวเว้ยอะไรที่แปลกใหม่ขึ้นมานิดนึงอาจจะเป็นแบบองค์ประกอบเล็กๆที่มันเพิ่มขึ้นเข้ามาแล้วมันแล้วมันแปลกใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามาอ่ะใช่ไหมกูเพิ่มแบบคนเหล็กเป็นที่สลับตรงนี้อ่ะคนเหล็กเป็นคนเหล็กเจอคนเหล็กที่เก่งกว่าแต่เนื้อหาเหมือนเดิมคือผมรู้สึกมานั่งคิดระหว่างดูว่าเฮ้ยปกติเราเจอคาเมรอนในในโหมดของความเรียบง่ายมาเสมอ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าพอหนังมันภาคสามแล้วแล้วเวลาที่เขาต้องแบบทำให้ตัวละครมันซับซ้อนทำให้เรื่องราวที่มันแบบเฮ้ยมึงจะเหมือนสองภาคที่แล้วไม่ได้มึงต้องหาอะไรใหม่ๆมาเติมระหว่างทางคือแกทำไม่ได้ขึ้นมาดื้อๆเพราะฉะนั้นหนังมันก็เลยเหมือนเดิมอ่ะจับตัวกันไปจับตัวกันมาแยกกันไปคนนี้หนีไปตรงนี้คนนี้หนีนั้นคนนั้นบินไปตามคนนี้ไอ้นี่โดนจับอ่ะเมียไปตามเมียโดนจับผัววิ่งไล่ไปตามมันวนกันอยู่แค่นี้นะเว้ยวนวนสามชั่วโมงสิบห้านาทีคือมึงวนมึงบินหากันไล่หากันอยู่อย่างเงี้ยทั้งเรื่องแล้วองค์สุดท้ายคุณจำได้ไหมองค์สุดท้ายคือแบบขึ้นฝั่งไปสู้กันบนเรือยิงกันปุ้งปังสู้กันตัวต่อตัวปึ้งปังปึ้งปังภาคนี้เหมือนกันเลยแต่เพิ่มมังกรอยู่บนฟ้า บินมาฟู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 ซึ่งถามว่าสู้ไปสักพักมีความหมายอะไรไหมไม่เพราะก็สุดท้ายแล้วมึงก็มาแบบตัวต่อตัวอยู่ดีมึงมาปึ้งปังวิ่งบนยานซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับภาพเรือปึ้งปังคือแบบผมดูอยู่ด้วยความรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าหมดแล้วอ่ะคือคนที่แบบหมดแล้วอ่ะไม่รู้อะไรจะไม่รู้จะให้อะไรใหม่ในโลกแพนดอร่าแล้วอ่ะกูมีอยู่แค่เนี้ย visual กูมีอยู่แค่เนี้ยสไตล์กูมีอยู่แค่นี้วิธีการเล่ากูมีอยู่แค่นี้กูใส่ไปให้หมดอ่ะภาคที่แล้วกูไม่มีมังกรภาคแรกกูมีมังกรกูใส่มังกรให้มึงแต่ว่ามันเพิ่มมิติของความสนุกหรือเปล่ามันไม่เพิ่มมันก็วนเดิมอยู่แบบเดิมอ่ะมังกรก็บินไปบินบินอ่ะวิ่งแม่งเหมือนกับแบบว่าอีอีฉากที่มังกรอ่ะแม่งแบบว่าบินเข้ามายิงเคยยิงเคยยิงระเบิดยังไงมังกรเคยโจมตียังไงมังกรน้ำเคยพุ่งยังไงเคยทำลายยังไงแม่งเหมือนเดิมไปไม่มีอะไรแปลกใหม่ในงานภาพเลยไม่มีอะไรแปลกใหม่ในแง่ของการนำเสนอฉากต่อสู้เลยไม่มีอะไรแปลกใหม่ในแง่ของการนำเสนอระหว่างทางเลยไม่มีเลยผมพูดอย่างนี้ละกันถ้าคุณต้องการจะกลับไปดูโลกแพนดอร่าคุณคิดถึงโลกแพนดอร่า ผมว่าหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์คุณ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากเห็นแง่มุมไหนของแพนดอร่าเห็นการเล่าเรื่องใหม่เห็น story ใหม่เห็นนู่นนั่นนี่ใหม่ไม่ตอบโจทย์เหมือนไม่คนที่ไม่มีอะไรจะให้คนดูอีกแล้วมันหมดแล้วจริงๆเว้ยผมว่าโลกแพนโดล่าอาจจะมาถึงทางตันแล้วจริงๆนะเว้ยมันถึงจุดนั้นแล้วจริงๆสำหรับ Avatar Fire and Ash อวตารอัคนีธุลีดินผมก็เลยต้องบอกว่าว่างก็ดูแล้วกันนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ย้ำอีกทีนะครับมันไม่ใช่งานที่แย่ในการเล่าเรื่องในงานภาพใน ทรี ดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันพออ้อมแก้มดูไปได้มันไม่ใช่งานที่คุณดูออกมาแล้วเสียตังค์หรอกแต่ในเรื่องของตัวละครในเรื่องของเรื่องที่เล่าความแปลกใหม่มันไม่มีให้เลยหรือแม้กระทั่งไคลแม็กซ์ของเรื่องที่ผมเป็นสิ่งที่ผมโกรธมากที่สุดเลยคือมึงเหมือนเอาภาคหนึ่งกับภาคสองมารวมกันอะแล้วก็มั่ววิ่งไปวิ่งมายิงไปยิงมาแบบไม่ได้มีอะไรใหม่ไม่ได้มีอะไรสดไม่มีอะไรน่าสนใจเหลืออีกแล้วสำหรับแฟรนไชส์นี้อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมนะแต่ผมมีความรู้สึกแบบนี้จริงๆเพราะเดินออกมารู้สึกเฮ้ยมันมันหมดอะมันหมดแล้วจริงๆนะเว้ยสำหรับสำหรับเจมส์คาเมรอนแล้วก็อวตารแล้วก็โลกของ แพนดอร่านะครับตีลังกาดูหนังนะครับยังคงเป็น partnership อยู่กับทาง Shopee นะครับแอปพลิเคชันซื้อสินค้าออนไลน์นะฮะวันนี้เราจะนำเสนอหมวกบีนี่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 แบบนี้เลยนะครับเป็นสิ่งที่ผมใส่มาเป็นแฟชั่นมาอย่างเนิ่นนานนะครับเพื่อที่ว่าเราอยากจะได้ผัวของเราเนี่ยมีสีสันต่างๆที่บางทีเราอาจจะเข้าหรือไม่เข้ากับเสื้อผ้าที่เราใส่นะอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสีเดียวกันเลยนะครับแต่ถ้าอยากเปลี่ยนบรรยากาศให้มันสีมาตัดกันหน่อยคุณก็ใส่สีม่วงเข้าไปครับปึ้ม นะ feeling แตกต่างกันอย่างสมบูรณ์นะฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญเลยคือมันใส่เป็นแฟชั่นได้ตรงที่ว่ามันไม่ได้มียื่นข้างมาข้างหน้าอย่างเงี้ยมาเป็นเงาบังหน้าเวลาถ่ายรูปเลิบอะไร ก็ดูดีดูมีมิติโดยเฉพาะที่มีสีสันต่างๆเนี่ยมีมิติมาก ผมจะเล่าให้ฟังผมเคยไปทริปทริปหนึ่งที่หัวหินไปโรงแรมเดอะสแตนดาร์ด พอผมใส่ beanie สีม่วงไปกับเสื้อเชิ้ตข้างนอกผมสีม่วงไปเต้นริมทะเล ในงานนั้นเขาถ่ายรูปผมไปลงเว็บไซต์ลง Facebook The Standard เลย แล้วคนเลือกผมเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะ เป็นแบบคนที่ฝรั่งเมืองนอกเขาเลือกไปเพราะว่าเราแต่งตัวแล้วมันดูสนุก มันทำให้การแต่งตัวเราดูสนุกมากยิ่งขึ้น ให้ดู funny ให้ดูแบบว่าเป็นพื้นที่สำหรับคนสนุก ผมว่าหมวก beanie มันตอบโจทย์ตรงนั้นได้ ส่วนเรื่องถ้าไปต่างประเทศเนี่ยจริงๆแล้วผมก็เคยมีนะ แต่เวลาต่างประเทศผมใส่อย่างนี้เลย <laughs> โอ้แม่งหนาวหู ผมอยู่เงี้ยทุกคนเพราะมันหนาวหูเว้ยมันจะเดินอยู่เงี้ยเอออยู่อย่างเงี้ยจะ feeling แบบเยอะกว่านี้หน่อย อาจจะต้องใส่หมวกแต่ว่าถ้าเป็นของไทยอ่ะผมจะใส่ประมาณประมาณนี้พอครับ จะไม่ได้ใส่ลึกมากนะครับ ก็ถ้าใครชอบหมวก beanie แบบนี้นะครับ ก็สามารถ กดสั่งซื้อในลิงก์ใน description ด้านล่างกันได้นะครับ คุณได้หมวก beanie ในราคาไม่ถึง สามสิบ บาท แต่ผมได้ค่าคอมมิชชั่นจากคุณด้วยนะครับ หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากซื้อหมวก beanie อยากสนับสนุนตีลังกาดูหนังซื้ออย่างอื่นใน Shopee ก็สามารถกดลิงก์หมวก beanie ไปไปหน้าหมวก beanie แล้วครับ แล้วก็ไปซื้อสินค้าที่คุณอยากซื้อ หรือถ้าใครอยากจะช่วยเหลือตีลังกาดูหนังแบบเขาเรียกว่า Ultimate Level นะครับ ก็ทำได้โดยการที่ ส่งลิงก์ที่คุณจะซื้อของมาให้เดี๋ยวเรา gen ลิงก์ไปปุ๊บ ถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้นเป็นของสิ่งนั้นปุ๊บ ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นจากร้านค้าด้วย นอกจากได้ค่าคอมมิชชั่นจาก Shopee นะครับ ก็จะได้ยิ่งได้เงินค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็มีหลายๆท่านที่ทักเข้ามาอยากให้ gen ลิงก์ให้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนเป็นอย่างสูงที่สนับสนุนตีลังกาดูหนังนะครับหรือถ้า